ณโลกคู่ขนาน Earth Prime ปี 1925 ทีม Legends ที่กำลังเดินทางกลับไปยังยานเวฟไรเดอร์เพื่อไปปกป้องไทม์ไลน์แต่ว่าอยู่ดีๆ ยานเวฟไรเดอร์จากช่วงเวลาปี 2214 ที่นำโดยบิชอปช่วงเวลานั้นก็โผล่มา และระเบิดเวฟไรเดอร์ในช่วงเวลานี้ทิ้งซะ จะทำให้ทีม Legends ต้องติดอยู่ในอดีตในปี 1925 ณ อนาคตปี 2022 อะตอมนั้นที่ปกติมีนัดกับ Citizen Steel อยู่ดีๆ ก็ติดต่อไม่ได้ และไม่มาตามนัดที่วางไว้ ซึ่งตรงนี้เป็นเพราะว่าทีม Legends นั้นติดอยู่ในอดีต อะตอมในตอนนี้นั้นมีความสุขกับนอร่ามากๆ นอร่านั้นกำลังท้องลูกของอะตอม อะตอมกำลังจะได้กลายเป็นพ่อคน อะตอมได้เรียกรวมพลเหล่าอดีตสมาชิกทีม Legends ทั้งหมดมาเพื่อวางแผนกันไปตามหาทีม Legends ที่หายไป ซึ่งประกอบด้วยเจฟเฟอร์สันแจ็กสัน ซึ่งตอนนี้มีแฟนแล้ว แล้วก็มีฮอกแมนกับฮอกเกิลที่ตอนนี้มีลูกสาวอยู่หนึ่งคน การที่พวกเขาจะไปตามหาทีม Legends ได้จำเป็นต้องใช้เครื่องท่องเวลา ซึ่งอยู่ที่ฮีทเวฟแต่ตอนนี้ฮีทเวฟกับภรรยาก็กำลังเล่นสนุกเกอร์กัน ปล่อยให้โมนาเลี้ยงลูกของตนอยู่ที่บ้าน ทันใดนั้นก็มีเอเลี่ยนบุกมาลักพาตัวโมนากับลูกๆของฮีทเวฟเพื่อพาไปหาพ่อแม่ของภรรยาเมียฮีทเวฟพอพาไปถึงก็พบว่าแม่นั้นหลงหลานตัวเองมากๆ ส่วนพ่อก็หลงใหลเป็นแฟนคลับนิยายของโมนามากๆ ทางด้านพวกฮีทเวฟพอกลับมาบ้านก็ค้นพบว่ามีคนมาบุกบ้าน ก็เลยตามรอยของยานเอเลี่ยนที่โดนขโมย ตามล่าทะลุเวลาไปเอาลูกคืน เจฟเฟอร์สันแจ็กสันได้กลายเป็นกัปตันโคคนใหม่ พวกอดีตทีม Legends ได้ตามพวกเอเลี่ยนไปยังปี 1700 BC ที่อียิปต์เข้าต่อสู้กัน แต่พวกเอเลี่ยนก็หนีไปได้ ตามไปอีกช่วงเวลา 1000 AD ที่เม็กซิโก และเข้าต่อสู้อีกรอบ แต่พวกเอเลี่ยนก็หนีรอดไปได้อีกครั้ง อดีตทีม Legends ได้ตามมายังเวียดนามปี 1400 AD เราแอบลอบเข้าไปในยานของพวกเอเลี่ยน แต่ก็ไม่พบลูกของฮีทเวฟพวกเขาเลยเดินทางข้ามเวลาไปหาลูกของฮีทเวฟต่อในปี 1750 ฝรั่งเศส AD จนพวกเขาได้กลับมายังปี 2022 แล้วจับตัวเอเลี่ยนเนคูรามาได้ 3 ตัว แล้วบังคับให้พวกมันพูดว่าลูกของฮีทเวฟอยู่ที่ไหน พอรู้ว่าอยู่กับแม่เมียที่เป็นเจ้าแห่งสงคราม อดีตทีม Legends เลยทำการเดินทางข้ามจักรวาลไปยังดาวของเนคูราเพื่อไปตามหาลูกของฮีทเวฟพอไปถึงที่นั่นก็เริ่มเปิดศึกต่อสู้กัน ชาวธนากากับชาวเนคูรานั้นไม่ถูกกันอยู่แล้ว พอเมียฮีทเวฟทำข้อตกลงกับแม่ตัวเองได้ ว่าทุกเทศกาลวันหยุดของดาวเนคูราจะต้องพาหลานมาเยี่ยมบ้าง พวกเขาได้นำลูกของฮีทเวฟกลับดาวโลก ทางด้านแกรี่นั้นได้ตกไปยังช่วงเวลา 30,000 BC ไปเจอมนุษย์ถ้ำและอาศัยอยู่ร่วมกัน จนแกรี่สามารถสร้างประตูเพื่อไปหาทีม Legend of Tomorrow เพื่อบอกเรื่อง Evil Gideon ที่พยายามจะฆ่าตน ซึ่งพวกเขาก็ได้รู้เรื่องที่ดร.กวินเดวิสได้ย้อนเวลาไปในอดีตสมัยสงครามโลกครั้งที่ 1 ปี 1916 เพื่อไปช่วยชีวิตคนรัก แต่ว่าที่แห่งนี้คือ Fixed Point สถานที่ที่นักท่องเวลาจะโดนเก็บแน่นอนถ้าเข้าไปยุ่ง ซึ่งดร.กวินเดวิสที่พยายามช่วยคนรักก็โดนฆ่าตายไป ทีม Legend of Tomorrow เลยย้อนเวลากลับมาปีนี้เพื่อเปลี่ยนแปลงไทม์ไลน์ช่วยชีวิตดร.กวินเดวิสกับคนรัก ในช่วงนั้นพวกแอสตราโรกได้ทำการต่อสู้กับ Evil Gideon โดยทำให้ Evil Gideon นั้นเป็นคนที่ทำให้ไทม์ไลน์ผิดปกติเอง ซึ่งมันขัดกับโปรแกรมของเธอที่ถูกตั้งเอาไว้ และนั่นจะทำให้ Evil Gideon ฆ่าตัวตายไปพร้อมกับยาน แต่ว่า Astra Rogue ก็ได้ทำการซ่อมยานให้เหมือนเดิมเพื่อไม่ให้ยานพังทลาย Citizen Steel ได้ทำการช่วยชีวิตคนรักของดร. กวินเดวิสเอาไว้ แต่ต้องแลกมากับการสูญเสียพลังผิวหนังเหล็กกันกระสุนของตนทำให้เขาต้องออกจากทีม Legend ไป ช่วงเวลาปัจจุบันปี 2022 หลังจากนั้น 5 นาทีต่อมา Citizen Steel ก็ได้ทำการติดต่ออะตอม และเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นว่าทำไมถึงติดต่อไม่ได้ และตอนนี้ Citizen Steel ก็ได้ลาออกจากทีม Legend แล้ว หลังจบเรื่องอดีต ทีม Legend ก็ได้ถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกและแยกย้ายกันไป นอร่าคุยกับอะตอมว่าตัวเองมีลูกชายจะตั้งชื่อลูกว่าเดเมียนตามชื่อพ่อของตนอย่างเดเมียนดาร์ก ผู้ที่คอยปกป้อง The Fixed Point ในสนามรบสงครามโลกครั้งที่ 1 นั่นก็คือฮีโร่จากอนาคต นามว่า Booster Gold แต่เมื่อ Booster Gold รู้ว่าตลอดเวลาที่ผ่านมานั้นโดนบังคับให้ปกป้องช่วงเวลาก็ไม่มีความหมายอะไรเลย เลยขโมยยานของทีม Legend และหนีไป Booster Gold ได้ทำลายกำไลข้อมือที่ล็อกตนเอาไว้กับช่วงเวลาสงครามโลกจนเป็นอิสระ แล้วทำการเดินทางท่องเวลาหาความสุขไปเรื่อยๆ ไม่ว่าจะที่เมือง Star City ปี 2315 ที่สวนสนุก Hell World ปี 2019 ไปดูการต่อสู้ระหว่างทีม Legend กับมอลลัสในปี 1874 หลังจากนั้นก็เดินทางไปหาคอนโทรลในปี 1977 ซึ่ง Booster Gold กับคอนโทรลนั้นรู้จักกัน แต่ทันใดนั้นผู้คุมเวลาได้ปรากฏตัวและมาจับตัว Booster Gold ไปคอนโทรลพยายามช่วย Booster Gold เท่าที่จะช่วยได้ แต่สุดท้าย Booster Gold ก็ถูกหน่วยคุมเวลาจับตัว และบังคับให้ Booster Gold ไปวางแผนจับตัวทีม Legend เพราะผู้คุมเวลาต้องการตัว ถ้า Booster Gold ไม่ทำตามเราผู้คุมเวลาจะทำลาย AI สุดที่รักของ Booster Gold อย่างสกีด Booster Gold เลยยอมร่วมมือและทำตาม และหลอกล่อให้ทีม Legend นั้นมาติดกับเพื่อที่จะจับเข้าคุกให้หมดข้อหาป่วนไทม์ไลน์